สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟ้าค่ะ
ยุ้ยค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราของคนในรายการ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนในรายการ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะพามาชมสถานที่ที่พวกเราทำงานกันนะคะ นั่นก็คือ
BRXG สหคลินิกค่ะ
ไปกันเลย
ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่คลินิกเราแล้วนะ เราจะแนะนำคนที่จะแนะนำเรานะคะ ที่จะพาทัวร์คลินิกนี้นะ ก็คือพี่วันของเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่วันนะคะ เดี๋ยวพาเยี่ยมชมคลินิกนะคะ
แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าที่คลินิกเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่วัน
เริ่มจากด้านหน้าก็จะเป็นห้องตรวจโรคของคุณหมอ เราจะมีห้องตรวจคุณหมอ2ห้อง อันนี้จะเป็นห้องตรวจ2ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นห้องตรวจ1ค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ ห้องตรวจตรงนี้
จะเป็นห้องตรวจ
จะเป็นห้องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็ตรวจภายในก็จะตรวจในห้องนี้นะคะ
ขอเข้าไปดูได้ไหมคะว่าข้างในจะเป็นยังไง
ได้ค่ะ
อืม
อันนี้จะมีเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ เป็นแบบ 12 ลีด ก็จะใช้ห้องตรวจตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงตรวจภายในนะคะ แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนผ้าปูเปลี่ยนอะไรทุกเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคนไข้ถึงจะเตรียมเครื่องอีกทีนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปห้องต่อไปกันเลย ด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องเอ็กซเรย์นะคะ เข้ามาด้านในได้เลย ตรงนี้เป็นเครื่องเอ็กซเรย์นะคะ ใช้เอ็กซเรย์คนไข้ เอ็กซเรย์ปอด เอ็กซเรย์กระดูกต่างๆในร่างกายนะคะ ถ้าคนไข้อุบัติเหตุมาหรือเจ็บตรงไหนเนี้ยค่ะ คุณหมอออเดอร์เอ็กซเรย์ก็จะเป็นห้องนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องเปลี่ยนชุดคนไข้นะคะ เสื้อผ้าก็จะอยู่ในตู้นะคะ จะแยกโซนแล้วก็เปลี่ยนเสร็จก็จะเอาเสื้อผ้าที่เปลี่ยนแล้วมาไว้ในนี้นะคะ เปลี่ยนด้านในเลย ตรงนี้เป็นห้องตรวจการได้ยินนะคะ เป็นตู้ตรวจการได้ยินของเรา ส่วนมากแล้วจะมีพนักงานที่มาตรวจก็จะเป็นกลุ่มตรวจก่อนเข้างาน กลุ่มตรวจสุขภาพประจำปีของบริษัทนะคะ ที่มาใช้บริการ ก็มีตรวจทุกวันเลย แล้วก็ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องตรวจเอ็กซเรย์เต้านมนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเอ็กซเรย์เต้านมสำหรับคนที่มีก้อนหรือมีปัญหาทางด้านเต้านมนะคะ คุณหมอก็จะส่งตรวจทำแมมโมแกรมก่อน ซึ่งมันจะทำคู่กับอัลตราซาวด์นะคะ แต่ว่าคนไข้อยากตรวจ check up เฉยๆก็ได้ ไม่มีอาการไม่มีก้อนอย่างเงี้ยก็สามารถตรวจได้เหมือนกัน ตรงนี้เป็นห้องตรวจอัลตราซาวด์นะคะ ก็จะมีคุณหมอรังสีแพทย์นะคะ ประจำอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็มีเครื่องอัลตราซาวด์ของเราอยู่ด้านในนะคะ ใช้อัลตราซาวด์ดูทั้งไทรอยด์ทั้งช่องท้องเต้านมนะคะ ดูเส้นเลือดก็ได้นะคะ เรามีหมอเฉพาะทางทางด้านอัลตราซาวด์ด้วยนะคะ นี่จะเป็นคุณหมอรังสีแพทย์นะคะของเรา ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพบกับคุณหมอต่อนะคะ
เมื่อกี้นะคะ คือในคลินิกเรามีหลายห้องมากๆเลยนะคะ ก็หมอยุ้ยคิดว่ายังไงบ้างคะน่าตื่นเต้นไหมคะ
น่าตื่นเต้นมากๆค่ะมีครบในคลินิกเดียวนะคะ แล้วก็จากที่เห็นไปเมื่อกี้เนี่ย เราสามารถยกทุกอย่างไปอยู่ในรถออกตรวจข้างนอกได้ด้วยค่ะ
ก็ต่อไปเราก็ไปดูรถของเรากันดีกว่าไหมคะว่าเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ
จากที่เห็นข้างในเมื่อกี้นะคะ ทุกอย่างจะมุฟไปอยู่บนรถนั้นเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ โอ้ยหนักมาก ค่ะถ้าพอขึ้นรถเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอห้องแรกเลย ห้องแรกของเราก็จะเป็นห้องเอ็กซเรย์นะคะบรรยากาศข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือพอเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นตัวแผ่นค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวเครื่องเอ็กซเรย์นะคะ
ค่ะห้องต่อไปนะคะเป็นห้องแมมโมแกรมเนาะก็จะเห็นได้ว่าจะเหมือนในคลินิกเลยนะคะ เหมือนได้เราได้ยกจากในคลินิกเนี่ยมาอยู่บนรถนี้ได้ด้วย
หลังจากนะคะที่เราเข้าไปดูที่คลินิกแล้วก็ที่รถ mobile ของเรานะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากที่จะให้รถ mobile ของเราออกไปตรวจข้างนอก หรือท่านที่อยากจะมาตรวจสุขภาพที่คลินิกนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 033 020 399 ข้างล่างนี้เลยนะคะคลินิกเราตั้งอยู่ที่ไหนคะยุ้ย
ตั้งอยู่ที่ขนส่งใหม่เพลินใจ 5 นะคะ ถ้าขี่เข้ามาเนี่ยเราเจอวงเวียนให้วนขวาตลอดนะคะ แล้วจะเจอคลินิกสีฟ้าค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่แนะนำคลินิกเสร็จแล้วเนาะเราจะไปเที่ยวกันนะคะตามไปเลยค่ะ